สวัสดีค่ะเพื่อนๆในเพจและก็ใน YouTube นะคะ วันนี้เราจะมาปั่นเฉาก๊วยนมสดค่ะ แล้วก็ใส่ ใส่นมสดโดยใช้นมวัวหนึ่งช้อนเหมือนเดิมนะคะ ใส่นมข้นหนึ่งช้อนนะคะ ใส่เกลือนิดนึงเพิ่มความเค็มนะคะ แล้วก็เราก็ใส่น้ำเชื่อมนิดนึง น้ำแข็งหนึ่งแก้วนะคะ สำหรับเฉาก๊วยนมสดปั่นเรา เราปั่นน้ำเชื่อมกับนมไปก่อนนะคะเฉาก๊วยนี่ไว้ทีหลัง เฉาก๊วยแล้วก็หั่นเอาไว้แล้ว นะคะ
เขาจะไปขายไม่เอาจะไปขายไอ้คนที่เรียกพระเขาไม่เอาขยันขยอเท่าไหร่เขาไม่เอา เขาเขาไม่กล้าเอา
ยิ่งพวกเซียนพระสองพระเขารู้
เขาเขาก็ไม่เอาหรอกเขาเอาไปแล้วซวยเลย
เฉาก๊วยไม่ต้องปั่นละเอียดนะคะ จะได้เคี้ยวกรุบกรุบกรุบ
พอเขาเห็นมันเขาก็ไม่เอาแล้วเขากลัวแล้ว กลัวเดี๋ยว พอนั่นเสร็จเดี๋ยวมีคนตามมา
เฉาก๊วยนมสดที่ร้านขายแก้วละสามสิบบาทนะคะบ๊ายบาย